ฝั่งสีส้มจะเป็น ฝั่งของวินนะครับไบรท์จะสีเขียว ลูกอยู่ที่วินครับวินส่งสวยมาก กลับมาที่วินวินยิงแล้วติดเสาครับ ส่งมาถึงวินไหมไม่ถึงครับไบรท์ได้ลูกครับกระชากแล้วผ่านสองคนโอ้โห ถึงอาจารย์โอ้โห เกือบไปเกือบไป กลับมาที่ไบรท์ครับติดแล้วครับยิงเลยครับ มาซ้ายไปนิดเดียว โอ้โหวิน วินของบอลอยู่ครับทางซ้ายมีตัวครับส่งโอ้โห มาเป็นการส่งที่สวยงามครับเข้าจังหวะสวนจังหวะเดียวเลย หนึ่งศูนย์แล้วนะครับ ไบรท์ไบรท์แม่จะจะหมุนครับโอ้เดี๋ยวเดียวไหมเดี๋ยวเดี๋ยววินไปส่งให้เพื่อนแล้วครับเพื่อนส่งกลับมาวินมา ยังอยู่ยังอยู่ยังอยู่ที่วินยิงอีกที รอดสอง อู้สองแตก เอาล่ะ ยิงเข้าครับ โอ้โหหนึ่งหนึ่ง หลุดไปที่วินเอาวินล้ม แต่ยังยังครองบอลอยู่วินยิงเลยครับโอ้โห โอ้เหลือเชื่อหกล้มลุกขึ้นมาสุกกลับตัวยิงเลยครับ ใบใบจับยิงโอ้โหโหดมาก แสกหน้าเลยสกอร์เป็นสองเท่า ลูกมาที่วินครับวินจับแล้วยิงเลยครับ โอ้นี่สองหนุ่มนี่ผัดกันยิงแหลกเลยนะครับ หมดเวลา สามต่อสองยอดเยี่ยมครับยอดเยี่ยม
วัยห้าสิบ